วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2569 ค่ะ นิสามณีก็จะอ่านหนังสือคนถึงธรรม ธรรมถึงคน ธรรมถึงคนต่อนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการบรรยายครั้งที่ 2 ของท่านพุทธทาสค่ะ การบรรยายครั้งที่แล้วมาได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมกับคนในหลายแง่หลายมุม เพื่อช่วยให้เกิดความเข้าใจในความหมายของคำว่าคนถึงธรรม ธรรมถึงคน ได้โดยง่ายในเบื้องต้น สำหรับการบรรยายครั้งที่ 2 นี้ จะได้วินิจฉัยกันถึงประโยชน์ของการถึงธรรมโดยเฉพาะ ให้เป็นที่เข้าใจอย่างแจ้งชัด ในครั้งที่แล้วมาได้กล่าวถึงประโยชน์หรืออานิสงส์ของการถึงธรรม เป็นการล่วงหน้าไว้ โดยใจความสั้นที่สุดว่า เมื่อคนถึงธรรมหรือธรรมถึงคนแล้วทั้งสองอย่างนี้ย่อมเข้าถึง ความเป็นอันเดียวกัน คือ คนได้หายไปเหลืออยู่แต่ธรรม จะมีอะไรเหลืออยู่ก็ล้วนแต่เป็นธรรมไปหมด แต่คำกล่าวเช่นนี้อาจจะไม่เป็นที่เข้าใจแก่คนธรรมดาสามัญทั่วไปก็ได้ จึงเป็นสิ่งที่ต้องอธิบายและจะได้อธิบายกันในวันนี้ คนทั่วไปมักจะคุ้นเคยกับคำสองคำ คือคำว่า โลกกับคำว่าธรรม แต่มีความรู้สึกเป็นไปในทำนองที่เห็นกันตรงกันข้าม คือเห็นโลกต่างจากธรรม หรือเห็นธรรม ต่างจากโลก เห็นโลกเป็นฝ่ายต่ำ เห็นธรรมเป็นฝ่ายสูง หรือบางทีก็ใช้คำว่าโลก เป็นคำประณาม หรือ ตำหนิ คนบางคนที่ตนเห็นว่ายังไม่มีธรรม ความรู้สึกที่รู้สึกกันอยู่ทั่วๆไป ดังนี้ ควรถูกนำมาปรับ กันเข้ากับหัวข้อแห่งการบรรยายของเราที่ว่าคนถึงธรรม ธรรมถึงคนนั่นเอง และให้โลกหมายถึงคนในที่นี้ ซึ่ง อาจจะทำให้กล่าวได้ต่อไปว่า ถ้าโลกถึงธรรมหรือธรรมถึงโลกแล้ว สิ่งที่เรียกว่าโลกก็จะสลายไปเหลืออยู่แต่ธรรมเช่นเดียวกันอีก และเมื่อเป็นดังนี้ก็ลองคิดดูเถิดว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือ เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุด น่าปรารถนาที่สุดสำหรับมนุษย์เรา ถ้าผู้ใดมองเห็นผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นประโยชน์ของการถึงธรรมได้ด้วยตนเองแล้ว ทางที่จะเกิดความเข้าใจผิดมีอยู่ว่า สัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหลาย มีรากฐานอยู่บนความรู้สึกที่รู้สึกว่า มีตัวตน มีของตน เมื่อได้ฟังว่าตนจักต้องสลายไปเหลืออยู่แต่ธรรมก็เกิดความสะดุ้งกลัว ไม่มีจิตใจที่จะรับฟังหรือพิจารณาข้อความนี้ด้วย ดีได้ เลยมืดมนต่อความหมายของคำว่าถึงธรรม และไม่มองเห็นประโยชน์ของการถึงธรรมแต่อย่างไรเลย มีความรู้สึกแต่ที่จะเป็นโรคหรือเป็น คนที่มีตัวมีตน ซึ่งมีตัณหาและทิฏฐิ ไปตามเดิม มีความเชื่อและความหวังที่งมงายไปตามเดิม และนี่แหละคือโรคของปุถุชนซึ่งไม่สนใจธรรม เพื่อความเข้าใจถึงธรรมตามที่เรามุ่งหมายกัน ในการบรรยายนี้ โรคชนิดนี้จึงเป็นโรคสำหรับ ปุถุชนอย่างหนักแน่นชนิดที่ มีอะไรมาสั่นให้หวั่นไหวได้โดยยาก ตามปกติทั่วไป จึงเป็นโลกของความทุกข์ทั้งที่ประจักษ์และไม่ประจักษ์ ทั้งโดยส่วนตัวและ ส่วนสังคม ดังนั้น เราอาจจะกล่าวได้โดยไม่กลัวใครเถียงว่า ความเป็นคนหรือความเป็นโรคในลักษณะเช่นนี้ ยังไม่ถูกต้องและไม่สมบูรณ์ และ แต่ว่า ถ้าธรรมจะมีประโยชน์อะไรแก่คนหรือแก่โรค ก็จะต้องมีในลักษณะที่มาช่วยทำให้ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเอง เกี่ยวกับความหวาดกลัวอย่างขาวๆเช่นนั้น มีคำที่เรียกว่าอวิชชาหรือโมหะ หรือและคำอื่นๆที่คล้ายกันอีกมาก คำเหล่านี้มีความหมายไปในทางของความมืดบอด จึงเหมือนกับไม่มีแสงสว่าง แต่ประการใดเลย และหรือว่ามีแสงสว่างแต่ตาของเขาบอดเสียแล้ว เราลองคิดดูเถิดว่าคนตาบอดจะทำอะไรได้อย่างไร หรือทำได้เพียงใด หรือว่าคนตาดี แต่ถ้าไม่มีแสงสว่างเลย เขาจะทำอะไรได้อย่างไร เขาไม่อาจจะทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ ไม่อาจจะเดินไปสู่ ที่ไม่เคย เดิน ดังนี้เป็นต้น ดังนั้น ประโยชน์ของหรืออานิสงส์ของธรรมอีก ปริยายหนึ่งก็คือ ย่อมเข้ามาอยู่ในรูปที่ทำคนตาบอดให้หายบอด และช่วย ส่องสว่าง ให้คนตาดีได้มองเห็นตามที่เป็นจริง เมื่อคนมีถึงธรรมหรือโลกถึงธรรมก็ตาม ตาที่เคยบอดก็หายไปทันที และได้รับแสงสว่างของธรรม ในลักษณะที่เขาอาจจะรู้จักและเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะแสงสว่างของธรรมย่อมประกอบอยู่ด้วยคุณสมบัติเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงรู้จักตัวเขาเองแล้ว แก้ไขความเป็นคนของเขาให้ถูกต้องและสมบูรณ์ จนความเป็นคนของเขาได้กลายเป็นธรรมไป เหลืออยู่แต่ธรรม ดังที่กล่าวแล้ว เป็นหนทางที่จะทำให้เขาชนะความมืดบอด หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือชนะโลก ไม่มีทางที่จะพ่ายแพ้แก่โลกอีกต่อไป นี่คือประโยชน์อันใหญ่ยิ่งของการถึงธรรม และทำให้เราเห็นพร้อมกันไปในตัวว่า คนที่พูดว่าต้องหนีโรคจึงจะประพฤติธรรมได้นั้น เป็นคนที่ไม่รู้จักทั้งโลกและทั้งธรรม และเป็นการกล่าวตู่ธรรมอย่างไม่เป็นธรรมที่สุด ธรรมไม่ได้มีไว้สำหรับให้ใครหนีโรคหรือพ่ายแพ้แก่โรค จนต้องหนีไปจากโรค ซึ่งมันเป็นเรื่องวุ่นวายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ธรรมมีอยู่สำหรับให้คนชนะโรค หรืออยู่ในโรคด้วยชัยชนะไม่ต้องเที่ยววิ่ง หนีให้ลำบากมากไปกว่าเหตุ เพราะไม่มีความจริงที่จะต้องทำเช่นนั้น ความจริงมีอยู่เพียงจะต้องการให้ถึงธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งอะไรอะไรก็กลายเป็นธรรมไปหมด ดังที่กล่าวแล้ว ข้อนี้หมายความว่าต้องสู้รบกันที่นี่จนมีชัยชนะที่นี่ จนมีความสงบสุขที่นี่ ไม่ต้องวิ่งหนีไปค้นหาอะไรที่ไหน ดังที่เข้าใจกันโดยยาก ขออภัยค่ะ ดังที่เข้าใจกันโดยมาก แม้ที่สุดแต่การที่คนบางคนจะสละเย้าเรือนไปบวช เป็นนักบวชเพื่อศึกษาหรือเพื่อปฏิบัติธรรมก็ตาม อย่าได้เข้าใจว่าเขาหนีโรคหรือทิ้งโรคไปหาธรรมนั่น เพียงแต่เขาหาที่มั่นในโรคเพื่อจะต่อสู้กับโรคนั่นเอง เพราะว่าความเป็นโรคนั้นมันมีอยู่ในตัวเขา มันติดอยู่ในตัวเขา เขาจะหนีไปที่ไหนมันก็ยังไปเป็นโรคอยู่ที่นั่น ซึ่งเขาไม่สามารถจะสลัดมันหรือหนีให้พ้นมันได้ ดังนั้น จึงแนะให้คิดเสียใหม่ว่าถ้าจะอาศัยธรรมเป็นที่พึ่งแล้ว อย่าไปนึกถึงการหนีโรคให้ป่วยการ เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จงตั้งหน้า หาที่มั่นหรือหาความสะดวกในตัวโรคเองนั่นแหละ ก็จะเกิดมีธรรมขึ้นที่นั่น ในการที่จะช่วยให้คนเอาชนะโรคได้ที่นั่น และปัญหาต่างๆก็จะหมดไป และเรื่องมันก็ไม่มากเหมือนกับคนที่เที่ยวหอบหิ้ว อะไรอะไรเพื่อหนีโรคเพราะความไม่รู้จักธรรมเสียเลย และในที่สุดเราอาจจะสรุปได้ว่า ธรรมมีคุณค่าในการช่วยให้เราเอาชนะโรคได้ และการถึงธรรมก็คือการเอาชนะโรคได้แล้วนั่นเอง การเอาชนะโรคก็คือการเอาชนะ ทุกข์ได้ มีผลคืออยู่ในโรคโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะโรคไม่อาจจะทำให้คนที่ถึงธรรมแล้วมีความทุกข์แต่อย่างใดได้ โรค ซึ่งมีหน้าที่ แต่เพียงทำคนให้เป็นทุกข์จึงไม่มีสำหรับเขา หรือมีค่าเท่ากับไม่มี สำหรับ เขา ภาวะแห่งการอยู่เหนือโรคได้ปรากฏแก่เขา ซึ่งเราบัญญัติเรียกกันว่า โลกุตตรธรรม และมีอยู่หลายชั้นหรือหลาย ระดับ แล้วแต่ว่าเขาเอาชนะโลก ได้สิ้นเชิงหรือชนะได้มากน้อย ตามสัดส่วนอย่างไร เมื่อเขาอยู่เหนืออำนาจเหนือพิษสงของโรคได้แล้ว เราก็ถือว่าโรคไม่มีสำหรับเขา คือ โรคนี้ไม่เป็นปัญหาแก่เขาอีกต่อไป จึงกล่าวว่า เดี๋ยวนี้เหลืออยู่แต่ธรรม คือความว่างจากโรคหรือว่างจากทุกข์หรือ ว่างจากทุกๆสิ่งที่เขาจะยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวเราหรือว่าเป็นของเรา นี่แหละคือภาวะแห่งความ นี่แหละคือภาวะแห่งธรรมที่รู้ถึงแล้ว และได้ครอบงำโลกให้หมดไปโดยไม่มี ส่วนเหลือ จะมีอะไรที่ประเสริฐหรือสูงสุดไปกว่านี้อีก ก็ลองคิด นึกหรือสันนิษฐานหรือ เดาดูเองเถิด ถ้าพ่ายแพ้ในการคิดนึกเพราะไม่เห็นว่า มีอะไรที่ประเสริฐหรือสูงสุดไปกว่านี้แล้ว ก็จะมีความพอใจหรือความเลื่อมใส หรือความปรารถนาเป็นต้น ต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรม นั้นอย่างเป็นสูงสุดขึ้นมาเอง ศรัทธาที่มีมาหลังปัญญาย่อม ให้เกิดความแน่ใจอย่างแน่นแฟ้นเสมอไป ดังนั้น จึงไม่รู้สึกเป็นความยากลำบากอะไรในการที่จะ ฟันฝ่าพยายามเพื่อเข้าถึงธรรมให้จนได้ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นบันไดสำหรับก้าวไปอย่างราบรื่น เป็นความสุขสนุกสนานไปตั้งแต่ต้นมือจนกว่าจะถึง ที่สุดดังกล่าวแล้ว ถ้าคำว่าอยู่เหนือโลก ยังเป็นคำที่เข้าใจได้ยาก เราก็ลดลงมาเป็น อยู่เหนือทุกข์ ถ้าคำว่าอยู่เหนือทุกข์ยังเข้าใจยาก เราก็ลดลงมาเป็นการชนะทุกข์ ซึ่งหมายความว่าไม่มีความทุกข์สำหรับเรา แม้ว่าภาวะแห่งความทุกข์และสิ่งซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ยังมีอยู่อย่างเต็มไปทั้งโลก แต่มันก็มีสำหรับเราที่ถึงธรรมแล้ว หรือแก่ทุกๆคนที่ถึงธรรมแล้ว ทุกข์ของโลกก็ชนะ แล้ว ทุกคนก็ได้ชนะแล้วนั่นแหละ คือประโยชน์หรืออานิสงส์ ของการถึงธรรมที่แท้จริง ทั้งโดยส่วนปัจเจกชนและทั้งโดยส่วนสังคม ทีนี้เพื่อจะให้เห็นรายละเอียดที่แจ้งชัดออกไป เราลองแยกประโยชน์หรืออานิสงส์นั้นออกเป็นส่วนปัจเจกชนและส่วนสังคม แล้วจำแนก เรียงออกไปในลักษณะที่จะเห็นได้ง่ายหรือเข้าใจง่าย แม้แต่คนที่กำลังจมโลกอยู่ ถ้าหากว่าเขาจะมีดวงตาเหลืออยู่บ้างสำหรับปัจเจกชนนั้น เมื่อมีการถึงธรรมแล้ว อานิสงส์ข้อแรกที่สุดที่ควรจะถูกนำขึ้นมากล่าวก่อน ก็ควรจะเป็นข้อที่ว่า การถึงธรรมทำให้มีชีวิตอยู่อย่างสดชื่น เพราะทุกข์กับเขาไม่เป็น คนอื่นเขาทุกข์ เป็นทุกข์เก่งทุกข์ง่าย อย่างไรก็ตาม คนนี้ทุกข์ไม่เป็นก็แล้วกัน สำหรับคำว่าความทุกข์นั้น ขอให้มองกันอย่างกว้างๆหรือ กว้างที่สุด แล้วสรุปให้เหลือเพียงหัวข้อสั้นๆเพียง3ประการ คือ ทุกข์ที่มีมูลมาจากเรื่องราวทางกายหรือทางวัตถุ เรียกว่าทุกข์กายนี้อย่างหนึ่ง ทุกข์ที่มีมูลมาจากเรื่องราวทางจิตใจ เกี่ยวกับระบบจิตซึ่งคู่กับกายนี้ก็อย่างหนึ่ง และทุกอย่างสุดท้ายก็คือทุกข์ที่มีมูลมาจากเรื่องทางวิญญาณ หรือทางความคิดเห็นซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสโดยตรงนี้อีกเรื่องอย่างหนึ่ง รวมกันเป็น3อย่าง ตัวอย่างความทุกข์ทางกายนั้น ตามปกติก็เยียวยากันด้วยวิธีการรักษาพยาบาล ทางกายที่โรงพยาบาลเป็นต้น ที่จัดไว้เพื่อการนั้น แต่ในขณะที่โรคนั้นก็ยังไม่หายก็ย่อมจะมีความเจ็บปวด หรือความทนทุกข์ทรมานทางกาย ถ้าจิตใจของเขาไม่ถึงธรรม ก็ย่อมรับเอาความทุกข์นั้นเป็นของตน จึงทนทุกข์ทรมานมาก ถ้าจิตถึงธรรมบารมีของธรรมย่อมคุ้มครองให้เห็นความเจ็บปวดนั้น กลายเป็นบทเรียนที่น่าศึกษาไปบ้าง เป็นความจริงที่ต้องเข้าถึงบ้าง คือความเป็นธรรมที่ต้องเข้าถึงอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง หรือกลายเป็นสิ่งที่น่าหัวเราะไปบ้าง ความทุกข์ทรมานก็ไม่มี แม้ว่าโรคนั้นจะเป็นโรคร้ายแรง เหลือวิสัยแห่งการเยียวยาของแพทย์ มันก็ยังกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไป นี่เรียกว่าเอาชนะทุกทางกายได้เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง สำหรับทุกทางจิตหรือทุกอย่างที่สองนั้น เนื่องจากโรคภัยทางจิต ซึ่งมีรากฐานตั้งอยู่บนระบบของประสาทเป็นต้น ซึ่งยังเนื่องกันอยู่กับกาย โดยไม่อาจจะแยกกันได้โดยพฤตินัย แต่โดยนิตินัยนั้นเราแยกกันเพื่อให้เห็นความเป็นโรคชนิดนี้อย่างชัดแจ้งขึ้นมา อีกอย่างหนึ่ง เมื่อโรคชนิดนี้เกิดขึ้น เราก็ไปสู่สถานพยาบาลทางจิต ในระหว่างที่ยังไม่หายก็ย่อมจะมีความทุกข์ในทางจิต เพราะความมีจิตไม่ปกติ แต่ถ้าเป็นผู้ถึงธรรมก็ไม่มีทางที่จะเป็นโรคชนิดนี้ได้เลย จึงไม่มีการทนทุกข์ทรมานเพราะโรคนี้หรือถ้าถึงธรรมน้อย เป็นผู้มีอาการแห่งจิตฟุ้งซ่านไม่ผาสุก เพราะนิวรณ์กลุ่มรุมเช่น มีความกระวนกระวายในทางกาม กระวนกระวายทางพยาบาทเกลียดชัง กระวนกระวายเพราะจิตเศร้า หรือหดเหี่ยว กระวนกระวายเพราะจิตเหลิงหรือฟุ้งซ่าน และกระวนกระวายเพราะโรคขี้ระแวงรังเลเป็นต้น ดังนี้แล้วก็มีอยู่ทางเดียวอีกเหมือนกันที่จะแก้ไขมันได้ คือการเข้าถึงธรรมในระดับหนึ่ง ตามแบบหรือตามวิธีชนิดหนึ่ง จนกว่าโรคนี้จะหาย แต่ต้องขอย้ำไม่ให้ลืมอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าถึงธรรมแล้วไม่อาจจะมีโรคอย่างนี้ได้ หรือแม้ที่สุด แต่ขณะที่จิตถึงธรรมเป็นการชั่วคราว โรคอย่างนี้ก็ ยังเกิดไม่ได้ เรียกว่าความทุกข์ซึ่งมีมูล มาจากเรื่องทางจิตล้วนๆ ก็ไม่อาจจะมีแก่คนที่ถึงธรรม ทีนี้มาถึงความทุกข์อย่างที่สาม ซึ่งมีมูลมาจากเรื่องฝ่ายสติปัญญา ความเชื่อ ความคิดเห็น ความเข้าใจเป็นต้น ซึ่ง มันได้ดำเนินไปนอกแนวของธรรม ข้อนี้หมายความว่า เขาเป็นคนที่มีร่างกายสบายดี มีเงินใช้ มีเกียรติยศ ชื่อเสียง มีพวกพ้องบริวาร และเขามีสุขภาพทางจิตดี ดังที่เขาเรียกกันว่าคนปกติ และยังแถมมีสติปัญญาเต็มตามที่มนุษย์ธรรมดาควรจะมีด้วย แต่แล้วเขาก็ยังต้องหม่นหมอง หรือบางทีก็ต้องร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร หรือนอนหลับได้ยากเป็นต้น เพราะว่าเขาเป็นโรคทางวิญญาณ มีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด เข้าใจธรรมชาติอันเร้นลับผิด แก้ปัญหาเรื่องความโลภความโกรธความหลงไม่ได้ แก้ปัญหาเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ของธรรมชาติอันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขด้วยสติปัญญาอย่างสูง คือทำตัวจริงนั่นเองก็ยังไม่ได้ หรือเรียกว่าเขาเป็นโรค ในทางฝ่ายวิญญาณ ทั้งที่เขาไม่เป็นโรคทางฝ่ายกายและฝ่ายจิต เขาก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นั่นเอง แต่คนที่ถึงธรรมมีจิตเป็นธรรมแล้ว ย่อมไม่เป็นโรคชนิดนี้เลย คือไม่มีความทุกข์ ชนิดที่มีมูลมาจากเรื่องทางฝ่ายวิญญาณ เขาเรียกว่าเขาเอาชนะความทุกข์ทั้งสามประการคือ มีความสดชื่นชนิดที่เป็นทุกข์กับเขาไม่เป็นดังที่กล่าวแล้วข้างต้น ขอซ้อมความเข้าใจไว้ในที่นี้ว่าการที่จัดแบ่งความทุกข์หรือ โรคออกเป็นสามประเภท ดังนี้นั้น เป็นการจัดขึ้นเองเพื่อความสะดวกแก่การที่จะเข้าใจได้โดยง่ายสำหรับพวกเราในสมัยนี้ คนพวกอื่นหรือนักศึกษาพวกอื่นอาจจะไม่จัดอย่างนี้ก็ได้ แม้แต่ที่สุดแต่ในคัมภีร์โดยเฉพาะคัมภีร์อรรถกถา ซึ่งได้เปรียบเทียบความทุกข์กับโรค ก็ยังจัดไว้เพียงสองประเภทคือโรคทางกายกับโรคทางจิต และจัดให้ โรคทางจิตหมายถึงกิเลสโดยตรง ซึ่งในที่นี้เราเรียกกันเสียว่าโรคทางฝ่ายวิญญาณ เพราะเราจัดให้มีโรคทางฝ่ายวิญญาณ หมายถึงโรคที่ เกิดแต่ระบบของจิต หรือ อาการกระวนกระวายของจิต ในขั้นต้นๆ <coughs> ขออภัย <coughs> ต่ำๆนั่นเอง <coughs> และเพื่อให้ตรงกันกับภาษาไทยสุดท้ายหมายถึง โรคจิตด้วย ทีนี้ถ้าเราเหลือบ <coughs> ดูทางพวกบาลีก็คือ คัมภีร์บาลีและเป็น พุทธภาษิตที่กล่าวถึงความบริสุทธิ์หรือความหายจากโรค กลับไปพบว่า หายจากโรคทางกายกับวาจาชนิดหนึ่ง หายจากโรคทางจิตชนิดหนึ่ง และหายจากโรคทางทิฏฐิอีกชนิดหนึ่ง เป็นสามประเภทด้วยกัน ในการบรรยายนี้จะเห็นว่าการจัดอย่างนี้สะดวกที่จะเข้าใจได้ง่ายสำหรับคนธรรมดาสามัญทั่วไป จึงได้ชี้ให้เห็นโรคหรือความเป็นทุกข์เป็นสามประเภทดังที่กล่าวแล้ว ความสดชื่นของคนเรา โดยเรียกภาษาบาลีว่าเขมะ หรือโดยภาษาไทยว่าเกษม ความหมายก็คือ ไม่มีอะไรครอบงำย่ำยี ซึ่งทำให้เศร้าหมองหรือหดเหี่ยวไป มีแต่ความเบิกบานแจ่มใสสดชื่น ความเกษมจากโรคสามประการดังที่กล่าวแล้ว ควรจะถือว่าเป็นความเกษมอย่างยิ่ง คือสดชื่นอย่างยิ่ง เพียงแต่ไม่มีโรคทางกายและโรคทางจิต ดูก็รู้สึกสนุกสนานร่าเริงดีอยู่ แต่ถ้ายังมีโรคทางฝ่ายวิญญาณซ่อนเร้นอยู่แล้ว ในทางธรรมะไม่ถือว่า เกษมจากโรค นั่นแหละคือการที่ยังไม่ถึง ธรรม ใช่ไม่ถึงธรรม ยังมีโรคร้ายหรือเชื้อโรคร้ายแรงเสียดแทงอยู่ภายใน คือในส่วนลึกของสันดาน ซึ่งอยู่ลึกไปกว่าระบบของจิต เราจะต้องมีความมุ่งหมายกวาดล้างโรคร้ายให้หมดไป กระทั่งถึงส่วนลึกของสันดานจึงจะเรียก ว่าถึงธรรม ควรจะเข้าใจให้ถูกเสียด้วยว่าคำที่กล่าวว่า อาโรคยาปรมาลาภา ซึ่งแปลว่า ภาวะ แห่งความไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอย่างยิ่งนั้น ถ้าเป็นคำกล่าวของ คนพวกอื่นจะมีความหมายอย่างไรก็ตามใจเขา แต่ถ้ากล่าวนี้อยู่ในรูปพระพุทธภาษิตแล้วคำว่า ภาวะแห่งความไม่มีโรค ย่อมหมายถึงความไม่มีโรคทั้งสามประเภทที่กล่าว แล้ว เนื่องจาก คำกล่าวประโยคนี้มีกล่าวกันมาตั้งแต่ก่อน พุทธกาลบ้าง และกล่าวโดยพวกขายยาตามท้องถนน ในครั้งพุทธกาลบ้าง และพวกลัทธิอื่นๆอีกบ้าง มันจึงมีความหมายตื้น ลึก สูงต่ำกว่ากันไปตามความรู้สึกของเขา ครั้นคำกล่าวประโยคนี้พลัดเข้ามาในวงของพุทธศาสนา จึงมีการกล่าวโดยพระผู้มีพระภาคเจ้า ในบางครั้งบางคราวนั้นถือกันว่าเป็นคำกล่าวที่ใช้ได้ ตั้งแต่ชั้นต่ำที่สุดจนถึงชั้นสูงที่สุด คือไม่มีแม้แต่พวกโรคในทางฝ่ายทิฏฐิ หรือฝ่ายวิญญาณ ซึ่งตรงกับคำว่า โยก เขมะ ซึ่งแปลว่าเกษมจากโยคะนั่นเอง เมื่อเป็นดังนี้ลองคำนวณดูเองเถิดว่า เขมะหรือความสดชื่นในที่นี้มีความหมายกว้างแคบหรือสูงต่ำอย่างไร เป็นความเกลี้ยงเกลาจากโรคหรือความทุกข์โดยสิ้นเชิงอย่างไร แล้วพึงถือเอาใจความว่า นั่นแหละคืออานิสงส์ที่ปัจเจกชนจะพึงได้รับในการถึงธรรมของเขาเป็นข้อแรก ที่เราให้บทนิยามว่าการถึงธรรม ทำให้มีชีวิตอยู่อย่างสดชื่น เพราะทุกข์กับเขาไม่เป็น ดังที่กล่าวแล้วดังนี้ จบการบรรยายครั้งที่ 2ของท่านพุทธทาส ในหนังสือ คนถึงธรรม ธรรมถึงคนนะคะ วันนี้ นิสามณี ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ธรรมะด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ